อ่ะนี่ครับ ลองแรกของเสาร์นี้ครับวันพุธครับวันนี้พุธที่ยี่สิบห้า หมานบ่ครับ ว่านนี่กับพ่อใดครับว่านนี่ พ่อได้เห็นตัว เอ้ามื้อนี้สิพ่อบ่ครับมื้อนี้ ลองแรกครับสิหมานบ่คือว่านบ่ ยกสะดุ้งกับหมานครับยกสะดุ้งเทิงๆ น้ำแห้งครับ นั่งยามบ่ได้ดอกครับยืน มาผู้เดียวครับ กล้องก็ ถ่ายทำบ่ดีคือจัง มีผู้ถ่ายให้ดอกครับ บักใหญ่ครับจุ่มยับจุ่มยับอยู่คิดว่า รุ่นสี่ห้าโลนะครับ พันหมุลุ่มอยู่ในกระบอก มองกับมันสั่นน้ำล่ะครับ ถ้าบ่เขาทงยีกับบ่พันครับ เสาก็รุดไปหลายครับ ว่านรุดไปหลาย ไม่ได้หลายตัวครับว่านนี่ บักใหญ่มันนี่ ดันมัดเดียวครับเรียบร้อย ขาด ดึงพ่อครับ ลองน้ำมันเลิกเป็นจะถือแห้งครับ ยึกยักยึกยักแห้ง ปลาน้ำขางก็สวบดีแห้งครับ พูด ยังไงครับสวบ ปลาขาวหรือปลายังนี่นะครับ ใส่เบ็ดน้ำฟางไปจะถือแห้ง มันเดี๋ยวใส่เขาแต่ไหลมองไร มันได้หาเหยื่อเบ็ดมีอยู่ อู้เนียนจริงเลยครับจูบแห้งครับ จูบแห้งจูบแห้ง ไว้อยู่แล้วครับ ไว้เกือบสู้ยาก สู้ลอง หลากไปคักแห้งคือ แห้งครับแต่ละเที่ยวนี่ สางมองเป็นชั่วโมง มือหนึ่งสิไหลๆอยู่ว่าเต็มที่หกหกหกรอบครับหกรอง เต็มที่เลย ไปสิสางมองแล้วครับ ชั่วโมง แปดชั่วโมงสามชั่วโมงละลองนะครับ สางมองน้ำเนี่ย อุ้ย ยังละเนี่ยเนี่ย ยึดบ่หรอ ยึดสมอบ่ครับโอ้ยานผ่านสมออยู่ สุดแล้วครับ ที่จะให้บอลแตกอยู่ ไข่ยังบดแตกเลยครับ สมอฟังนี่ร้ายครับ เป็นแพร่ครับ เป็นแพร่สมอก็ร้ายเนี่ยโอ้จนที่สุดแล้วครับบอลมีอยู่ เมื่อนั้นก็จนที่สุดเลยครับสามสี่ตัวสอนอยู่นี่ นี่บ่ยักนี่ว่าครับ โอ้เสียดสมอไปเลย โอ้ อืม ปลาเป็นถือแห้งครับ โอ้เสียดไปเลย เสียดปัดปัดไปเลย ว้า ยาวดีนี่บ่ คือยังยกอยู่ครับว่าหัน ตัวบ่ ยกอยู่ว่าหัน ปลาเด้อปลาครับปลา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  ปลาครับปลาปลา ดูดิลูกเด้อ โอ้จากแล้วครับจากแห้งจากแห้งโอ้ลูกลูกลูกอ๋อ เสร็จครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอา ครับคุณ ใส่โลกตัวครับ ว้ายจะถึงสุดแล้วครับ ห้องกับเขาสมอล่ะ ครับปลาก็ถึงสุดครับ วายก็จะยึกยึกอยู่ นี่อยู่บ่ครับ ถึงจนสุดครับบู๊ ปวดแห้ง เป็นหนักครับ มันมีอีกอยู่บ่ครับ เอาเกือบเดียวครับ โอ้ เดี๋ยวบ่มีหยัง บ่ได้ เอา เดี๋ยวค่า ได้ค่าสางมองอยู่ครับ มันมาครับมันมามันมา อ่ะใส่กำลังงามครับ มันมาโอ้ยเกือบเปียว เกือบบ่ได้ครับโอ้ยหน่อย รุ่นโลสามโลสี่นะครับ มันมันครับมันมันโอ้ย บ่าวอิสเกือบบ่ได้พ่อปลาครับ อ่ะ ทีม มันมันครับ